นี่งานตู้อบพี่ฮิปโป
ใช่เลยสำหรับเด็กผู้หญิงที่ชอบทำครัวเนาะงานตัวนี้นี่ตอบสนองเลย
ว้า ว ใช่เป็นงาน five star
จะบอกว่าตัวนี้นี่สามารถที่จะเปิดแล้วใส่อย่างนี้ได้ แล้วจุดเด่นของมันคืออะไรครับ
ลองอบเลย
คือมันจะมี2 ชิ้นนี้ที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้
นี่ ก็น้องปลากับน้องไก่
ใช่เลยเราเอาใส่เข้าไปเลยเนาะปลากับไก่เสร็จปุ๊บ
ชึบชึบ ชึบอ่ะลองสิ
อ่ะใส่อ่ะเสร็จปุ๊บไอ้ตรงลูกตามันเนี่ยคือเป็นตัวเปิดเนาะเหมือนตู้ไมโครเวฟมันอบอยู่นะเฮ้ยมี sound effect
ชูชีชูชีเอ้ยมีไฟมีเสียง
ใช่เลย
ชูชีชูชี
แสงจะทำให้มันเปลี่ยนสีนะใช่เลยอ่ะเรารอสักพักหนึ่งเหมือนไมโครเวฟเหมือนไมโครเวฟแล้วก็เล่นหาอันชิ้นอื่นไปก่อน
อ๋อ ติ้งติ้งแล้วมีที่คีบออกมาหน่อยร้อนร้อนร้อน
อ่ะเสร็จปุ๊บเปิดอ่ะคีบออกมาหน่อยเปิดออกมาเลย นี
อุ้ยเกรียมแล้ว
่ ไงปลาจะเปลี่ยนสีนี่ไงตรงนี้อ่ะแล้วไอ้ขนมปังก็เปลี่ยนสีอ่ะใส่พอใส่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเปลี่ยนสีอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ
นี่น้องไก่จะเปลี่ยน อ๋อคือลูกกระตามันหมุนได้สองฝั่งแหละ
ใช่ใช่จ้ะมันสามารถทำงานได้สองแบบเลย
นี่
นี่เลย
ชูชีชูชีมาแล้ว
เสียงเปลี่ยนชูชีสักพักนึงก็ออกมาเปลี่ยนสีอีก ปิ้ง